ค่ะพี่การคะพูดถึงการมามอบของให้กับที่เรือนจำมีอะไรบ้าง
นะพี่พี่พี่เสกต้องก็คือคือว่าตรงนี้เขาเรียกว่าทัณฑสถานอะไร
ทัณฑสถานบำบัดพิเศษ
ค่ะ
กลางนะครับ ซึ่งไม่ค่อยมีใครได้มา
คือคนคนไม่รู้จักอะไรเงี้ยเขาก็แบบว่าของขาดหมดทุกอย่างเลย
ข้อมูลเท่าไหร่
อ่า ก็เลยแบบเวลาเนี่ยบริจาคก็บริจาคจากข้างหน้ากัน อืม เราก็เลยแบบว่า เออ คิดว่าต้องเอามาตรงนี้มั่ง
วันนี้
อยากจะให้มันเข้าถึง
ใช่ใช่เพราะว่าตรงนี้ไม่มี
อย่างวันนี้มีอะไรมาบ้างบ้างคะ
มีกระชายขาวฟ้าทะลายโจรแล้วก็เจลแอลกอฮอล์แล้วก็แมส เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาชุด PPE มา แล้วก็มีอะไรอีกก็ไม่รู้จำไม่ได้ <laughs> เกี่ยวกับโควิดอะค่ะ พวกภูคาวอะไรพวกเนี้ยค่ะค่ะ
เห็นว่าเป็นโครงการเร่งด่วนมากที่เรารู้สึกว่าคิดปุ๊บทำปั๊บเลย
ใช่ก็ <laughs> เมื่อเมื่อวานนี้คิดก็เลยชุดมันก็เลยยังไม่ได้ไงเพราะมันจะได้พรุ่งนี้ชุด PPE อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็สั่งไปแล้วค่ะ ก็บอกท่านไปแล้วว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นชุด
อืม
อืมจริงๆเมื่อกี้ไม่ได้คุยกับท่านแล้วมันมีอะไรขัดหรืออะไรบ้างที่ท่านจะแจ้งมา
อีกเยอะไหมคะ
ตรงนี้เขาไม่มีใครเห็นเลยนะ ของไม่ถึง
อืมอืม
ไม่เขาไม่ค่อยได้รับอะไรคือขาดหมดทุกอย่าง เขาต้องใส่ชุดกันฝนเป็นชุด PPE อ่ะเอาเอาอะไรไปให้นักโทษอะไรอย่างเงี้ย อืม
ก็คือต้องการชุด PPE ด้วยที่จะมาแบบว่าใช้
ค่ะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเอามาพรุ่งนี้พี่เอาเอาส่งมาอีก
อืม
อืม
พี่เสกรู้สึกไงบ้างคะที่วันนี้ได้แบบเออมาช่วย
ก็ดีใจครับที่ได้มาช่วยเพราะเห็นได้ข่าวข้างในมีติดโควิดกันเยอะ ก็น่าเป็นห่วงมากนะครับ ก็ได้นำยาไปมาบรรเทาทุกข์เขาบ้างก็เป็นเรื่องที่ดีครับ
เห็นเมื่อวานมีคนบริจาคเป็นกระชายขาวแต่ว่าเขาเลยถามเขาว่าอ้าวน้องไม่มีใครบริจาคเหรอเพราะว่ามีแต่ว่าเป็นสดให้เอามาตำอยู่ <laughs> ตำอยู่ในครัวพี่ก็เลยสั่งอะไรอย่างเงี้ยอืม
แล้วแล้วนอกจากที่นี่แล้วพี่การมีเล็งว่าจะไปที่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวดูเรื่อยๆเพราะว่าตรงนี้คนบริจาคเยอะแล้วค่ะเดี๋ยวต้องไปดูตรงอื่นค่ะให้คลองเปรมนี่เยอะมาก แต่ตรงเนี้ยไม่มีคนเข้าถึงค่ะ
ก็ยังมองทัณฑสถานเป็นหลักใช่ไหมคะหรือว่าจะกระจายไปทางภาคส่วน
ต้องเช็คไปที่เขาแบบว่าได้รับอะไรกันต้องได้มากมายขนาดไหนอะไรเงี้ยค่ะ ก็แปลกนะที่งบไม่ค่อยมีให้แบบทางเนี้ยต้องให้ คือทางเรือนจำบอกว่าต้องรอคนมาบริจาคอย่างเดียวไม่มีงบ อืมซึ่งก็เลยแบบ เออน่าสงสาร
เห็นเมื่อกี้ท่านบอกว่าถ้าโควิดจางก็อยากให้พี่เสกช่วยเข้าไป
เล่น
เล่นดนตรีผ่อน
เอ้ผมเคย
ดนตรี
คลายคลายเครียด
ผมเคยมา น่าจะเคยมาเล่นที่นี่เนี่ยครั้งหนึ่งเออเออ
ที่นี่เหรอ
อ้าว
อ๋อ
เคยมาแล้ว
อืมเคยเคยเล่นมาครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวโควิดจางก็บอกรับปากท่านไปแล้วนะ
พี่การต้องลงคิวงานให้เลยนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวท่านเรียกมาเมื่อไหร่
เคยเคยมาเล่นละครั้งหนึ่งไม่อันนี้ก็คลองเปรมอะคลอง
ค่ะ
ตอนนั้นที่มาเล่นเป็นบรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับพี่เสก
ก็น้องๆเขาก็สนุกกันน้อง
วัยรุ่นนะเขา
เออวัยรุ่นวัยรุ่นเยอะ
ก็เรียกว่าถ้ามีโอกาสก็จะกลับมาเล่นให้
ใช่ครับใช่ครับ
อย่างตอนนี้มีทำพงทำเพลงอะไรไว้ด้วยไหมคะ
ไม่ไม่ได้ทำเลยไม่รู้จะไปร้องให้ใครฟัง
ช่วงโควิด
ไม่รู้จะเมื่อไหร่จะได้เล่นดนตรีเนี่ย
อ่า
น่าจะ
คิวงาน
คือ
ดนตรีนะ
คิวงานเป็นไงบ้างครับพี่เสกช่วงนี้เอง
คิวงานก็คือต้อง
ไม่มีเลยครับไม่มี
เทหมดเลย
เลื่อนไปอย่างไม่มีกำหนด
เลื่อน
อืม
เลื่อน
ถูกยกเลิกไปถึงเดือนไหนแล้วครับพี่
ก็การก็คือมีติดต่อมา fix อยู่นะแต่การคิดว่ามันยังเล่นไม่ได้กันก็เลยยังไม่ปล่อย
อืม
เพราะว่าแบบเดี๋ยวก็พอมาใกล้ๆก็มาเลื่อนอีกเหมือนเดิม
อืม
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 อย่างรอบนี้คือกระทบหนักเลยไหมพี่โควิดรอบนี้
หนักสุด
เลย
หนักสุดหนักสุด
คือว่าพี่เสกไม่ต้องทำอะไรนอนอย่างเดียวน้องเสกเนาะ
อย่างอย่าง อย่างตอนนี้กิจกรรมในบ้านทำอะไรบ้าง
เออ ว่าได้อยู่ด้วยกันมากขึ้น
ก็ดูหนัง แล้วก็เนาะลูกๆทำอาอาหารให้กินเนาะแล้วก็ทำขนมให้กินอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เลี้ยงหมาเลี้ยงแมว
อืม
เออ
หรือพี่เสกว่างๆนี้ทำเพลงไหมครับพี่
ไม่ได้ทำเลย
รอฟัง
ไม่ได้ทำ
คือจะไม่ทำแล้วใช่ไหมพี่พี่เสก
ก็ก็คิดว่าจะทำในอนาคตนะแต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้
คือตอนนี้มันบรรยากาศมันมันไม่ให้ไง
อารมณ์ไม่ได้
เออ
ไม่มี
เอออารมณ์ไม่ได้ก็เลย
บรรยากาศแบบมืดมัวยังไงไม่รู้
เออเออ
อืม
แต่ในอีกครั้งหนึ่งในไอจีพี่การก็ตอนนี้เห็นเดินสายมูเตลูสวดมงสวดมนต์คือ
มน
อ๋อการทำมาเกือบสองปีแล้วค่ะอืม
อื มเป็นยังไงบ้างพี่การเพราะคนมันมองอุ้ยทั้งสวดมนต์อิติปิโสร้อยแปดคาถาทำนู่นทำนี่
ดีนะ มันได้สมาธิไม่งั้นพี่จะไม่มันก็จะฟุ้งซ่านพอมันสวดมนต์มันจะแบบเหมือนกับว่า เออ สงบดี ไม่งั้นมันไม่มีอะไรทำนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ก็เชื่อทางด้านเนี้ยค่ะ
อืม อืม
อืมสายมูอ่ะจริง
แล้วอย่างพี่เสกล่ะเดี๋ยวนี้ยังนั่งสมาธิอยู่ไหมครับผม
ๆ บ้างนิดหน่อย
อืมไม่ค่อยได้เท่าไหร่ได้นั่งบ้างนิดหน่อยอืม
การอย่างหลายคนช่วงนี้แบบว่าก็ติดโควิดเลยเราหาหาแบบว่าธุรกิจขายออนไลน์อย่างนี้พี่การมีลองเล็งอะไรไปบ้างไหมพี่
ตอนนี้เราก็ขายเสื้อโลโซอยู่ขายดีนะ ตัวละแปดร้อยจะทำไมขายดี <laughs> เออซื้อกันเป็นห้าตัวนะเสกเนาะอ่า
ผลิตเยอะไหมคะ ก็คือผลิต
นี่ตอนนี้มันของหมด
อ๋อ
FC พี่เสกเขาเยอะ ขอบคุณนะคะ FC
อ่ะ
โอเค
เนี่ยพี่การค่ะขอขออนุญาตถามหน่อยคือหลายคนก็จะติดตามโซเชียลตลอดอะไรอย่างเงี้ย อย่างลงพงลงโพสต์อะไรอย่างงี้ ก็แบบพี่การลงโพสต์แบบอย่างล่าสุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าแบบว่าสิบแปดมงกุฎมงกุฎอะไรยังไงอะไรเงี้ย
อ๋อ ยังยังไม่พูดอีกเหรอ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน รอแบบว่าเป็นกระบวนการก่อนแป๊บนึง
อ๋อ
โอเค โอเคค่ะ
แสดงว่าเกี่ยวกับ
แต่แต่แต่มันมีแต่ว่าหลายคนก็รู้สึกมันมีนัยยะที่บอกทนมาแรมปีแล้วฉันจะ
เออมันเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไม่ทนอีกต่อไป
<laughs> ทีละเรื่อง
เอาหลายเรื่อง
อ๋อ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ